สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องพี่หมีบอร์ดเกมอีกครั้งนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วชมเรื่องของ Unbox Collector Booster ของอาชุด Final Fantasy นะครับ ที่มา collab กับทางการ์ดเกม Magic Gathering ส่วนวันนี้จะมีอันนี้มาเปิดให้ทุกคนดูก็คือ นี่เลย ชื่อว่ากล่อง Commander Deck นะครับ โดยที่ชุดนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ ชุดนะครับ สี่ ภาคของ Final โดยวันนี้ผมจะเลือกมาให้ดูเป็นตัวของ Final Fantasy ภาคที่ สิบ นะครับ เป็นภาคที่ดังมากภาคนึงเหมือนกัน ใครๆคงน่าจะเคยเล่นนะครับ ตัวของ Tidus กับยูนะ เดี๋ยวมันจะดูกันว่า อันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยหน้ากล่องเนี่ยก็จะมีชื่อของกล่องนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าธีมเนี่ยเล่นยังไงบ้าง โดยสีเนี่ยจะมีเป็นธีมสีแบนนะครับ ก็คือเขียวขาวฟ้านะครับ มาดูกล่องทางด้านด้านหลัง นี่ก็จะบอกว่าแนวทางเล่นจะประมาณไหน มีการ์ดตัวอย่างอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีหัว Commander ที่เป็นตัวรองเนี่ยตัวยูน่านะครับ แล้วก็มีตัวเพื่อนๆในปาร์ตี้มากันจนครบเลยของในกล่องนี้ โดยที่เพื่อนๆที่ไม่รู้จักการ์ดเกม Magic หรือไม่รู้จักว่า Commander Deck คืออะไรเนี่ย มันก็คือการเล่นการ์ดเกมใน format หนึ่งของทางด้าน Magic นะครับ ที่จะจัดมีตัวเป็น Commander หนึ่งตัวตัวนี้ แล้วจัดการ์ดที่เหลืออีก เก้าสิบเก้า ใบห้ามซ้ำกันในกองนะครับ เพื่ออามาเล่นกันโดยที่สามารถที่จะเล่น สอง คน หรือเล่นมากกว่านั้นได้ สาม สี่ ห้า หก คนได้ เล่นเป็น multiplayer ได้ก็เหมือนเป็นกึ่งๆปาร์ตี้เกมระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าของผมไม่ได้จบแค่นี้ เพราะว่าไอ้ตัวกล่อง Commander Deck เนี่ย นอกจากอันเนี้ยที่เป็นแบบธรรมดาแล้วเนี่ย มันยังมีอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือ มันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ จะเห็นว่ามันจะมีความฟอยฟอยวิ่งวับวิ่งวับมากกว่ากล่องเมื่อกี้เมื่อเทียบกันนะครับ อันนี้มันจะเป็นมีคำว่าเป็น Collector Edition อ่า พิเศษกว่ายังไงก็คือมันแพงกว่าครับ แน่นอนใช่ มันเป็นของ Collector นี่ ก็คือต่างกันอย่างเดียวเลย คือตัวการ์ดทุกใบจะเป็นลักษณะฟอยล์แบบนี้ ที่ของทางตัวเกมนี้เขาใช้คำว่า Search Foil นะครับ ส่วนตัวการ์ดและ art อื่นๆข้างในเหมือนกันหมดทุกอย่าง หนึ่งร้อย ใบในนี้จะเหมือนกันหมด เนี่ยครับ เดี๋ยวเทียบให้ดู อ่า การ์ดที่ได้เหมือนกันหมด ในกล่องนี้จะไม่มีการ์ดสุ่มนะครับ จะเป็นการ์ดที่จัดเตรียมไว้แล้ว หรือเรียกว่า pre-construct ที่สามารถแกะออกมาแล้วก็เล่นกับเพื่อนๆได้เลยนะครับ สองกล่องนี้ต่างกันกล่องธรรมดา กับกล่อง Collector ต่างกันแค่ตัวนี้จะเป็น Search Foil โดยที่วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องตัวนี้ครับที่เป็นกล่อง Collector ให้เพื่อนๆดูกัน โอเค มาเดี๋ยวจะเปิดแล้ว มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว โดยที่ในกล่องนะครับ จะประกอบไปด้วย อันนี้ ที่มีเป็นกระดาษพับมาที่สามารถกางมาแล้วก็ทำเป็นกล่องได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ปึ๊บ นี่พับมา ปึ้ง มันจะเป็นกล่องเล็กที่สามารถใส่การ์ดได้เลย แล้วก็จะเป็นรูป ทีดัสหัว commander ของเรานะครับ เป็นกล่อง ตัวนี้ก็จะเป็นตัว deck ที่มีการ์ดอยู่ทั้งหมดที่ใช้เล่น หนึ่งร้อย ใบ และมีการ์ดอื่นๆ การแนะนำการ์ดโทเค็น เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูกันนะครับ รอสักครู่หนึ่ง วางไว้ก่อน อย่างอื่นมีอะไรอีกบ้าง มีอันนี้ที่เป็น โอ้ เป็นโปสเตอร์นะครับ คลี่ออกมาแล้วเป็นโปสเตอร์นี้ สวยงามเลย แล้วก็เป็นในรูปของยูน่ากับทีดัสนะครับ แล้วก็แนะนำวิธีการเล่นต่างๆนะครับ ของตัว deck นี้ อ่า เหมือนเป็นไกด์เบื้องต้นนะครับ ครับ อันนี้คืออะไรบ้าง ก็จะมีตรงที่เป็นตำแหน่งนี้ครับ เป็น punch out token ที่เอาไว้สามารถไปเล่นได้ ก็สามารถเป็น search for เหมือนกันทั้งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง shield counter stun counter flying counter นะครับ ซึ่งน่าจะได้ใช้ใน deck นี้ โอ้ แล้วก็มีด้านนี้ด้วย สวยมากเลย เป็นตัว อืม ก็ punch out คล้ายๆ art card แหละครับ ประมาณนี้ อ้อ มีซองอะไรนี้ด้วย อ่ะ ซองนี้คือ อ๋อ จะเป็นซอง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดี ตัวอย่างของ Character Booster เนี่ยครับ Character Booster Sample Pack จะเป็นการ์ดสุ่มนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะกันตอนหลังแล้วกันนะ อ่ะ มา แล้วเรามาแกะดู อันนี้ก่อนเลยว่าจะมีการ์ดอะไรบ้าง น่าเล่น น่าเปิดแค่ไหนนะครับ ขอมาดูกัน อ่า เดี๋ยวผมจะขอเริ่มจากตัวนี้ก่อน โอ้ โทเค็นก็เป็น Search Foil ทั้งหมดเลย อืม โอ้ สวยงามมากครับ เป็นโทเค็นเป็น Search Foil ทั้งหมด ส่วนใหญ่โทเค็นที่มาในกล่อง precon เนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะได้ใช้กับตัวการ์ดในกองใน deck ของเราอะครับ เขาจะเตรียมไว้ให้อยู่แล้ว แล้วก็มีตัว Punch Out Token ที่เป็นแบบธรรมดา ทั้งหมด สี่ แผ่นนะครับ นี่ โอเค อ่า ต่อไปจะมาดูตัวข้างใน deck กันนะครับ มีอะไรบ้าง เป็นหัว commander ตัวหลังครับ ตัวของ Tidus นะครับ อ่า ตัวหัว commander รองเป็นตัวของ ยูน่า ครับ อารอน เนี่ยจะเห็นว่าการ์ดทุกใบจะเป็น search foil หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นกล่องธรรมดาสีดำเมื่อกี้ จะมีแค่สองใบนี้ที่เป็นฟอยล์แต่จะไม่ได้เป็นฟอยล์ search แบบนี้ครับ เป็นฟอยล์ธรรมดา ส่วนการ์ดที่เหลืออีก เก้าสิบแปด ใบจะเป็นการ์ด อ่า ธรรมดาหรือที่เรียกว่า non-foil หมดเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวจะไล่ดูไปเรื่อยๆแบบเร็วๆแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลามากนะครับ โอ้ นี้สวยมากเลย Protection Magic อืม ยิ่งพอเป็น art foil พิเศษแล้วสวยมากขึ้นอีกนะครับ โอ้ โยจิมโบ search foil โอ้ Summoner Sending ซึ่งการ์ดทั้ง deck ก็จะเป็นการ์ดที่เป็นตัวละคร เป็นเนื้อเรื่อง เป็นมนต์อสูรจากภาค Final สิบ ทั้งหมดนะครับ ซึ่งถ้าใครชื่นชอบภาคนี้ก็แนะนำลองหากล่องนี้มาเริ่มเล่นกันนะครับ แต่ว่าถ้าจะหาก็ต้องระวังเรื่องราคานิดนึง เพราะตอนนี้ราคามันไปแรงและไปไกลมากแล้วครับ Damning Verdict โอ้ เป็นการ์ด อ่า reprint นะครับ หรือใช้คำว่า reskin ก็ได้ เป็น skin ของ Final Fantasy โดยตรงนะครับ Farewell โอ้ อืม อันนี้ก็สวย Promise of Loyalty โอ้ อันนี้ฉากคลาสสิกนะครับ อืม ต่อมาก็จะเป็นพวก land แล้วครับ จะไปเร็วๆแบบเร็ว Destroy Evil หึมีใบกลับด้านใบหนึ่ง มายังไงนี่ มายังไง โอ้ Arcane Secret โอ้ ตัวแรงก็เป็น Full Art Basic Land นะครับ ของภาคนี้เลย โอ้ แต่ว่าอันนี้เป็นของภาคสามนะครับ อืม อ๋อนี่ของภาคเจ็ด นี่ของภาคสิบจะเป็นอันนี้ ไอซ์แลนด์ โอเค สุดท้ายแล้ว เรามาดูซองนี้กันว่าเปิดแล้วจะได้อะไร จะรอดไหม หรือว่าจะได้เกลือ นี่ครับ มาดูกัน มาลุ้น mythic ไหม mythic แล้วกันเพื่อจะไม่เกลือ เอฟ ไอ ซี ครับ เอฟ ไอ ซี อะไร แลเออภาคเจ็ด ตัวเลขหนึ่งสามหนึ่ง ตัวเลขน้อยน่าจะไม่เท่าไหร่ สองสองภาคเจ็ด แอลิสสินะ อ้าว ไม่ใช่ ซิครับ อืม เป็นยังไง mythic ไหม แรหมดเลย สี่สาม ภาคหก ไม่อะไร โอ้ โอเคครับ ก็จบแล้วกับการรีวิวตัวกล่อง Commander นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรก็คอมเมนต์มาทักทายพูดคุยกันได้เลย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ